ไอ้ตาไอ้ตาเข้าไปไหมเนี่ย
เอาแป้
ตรงนั้นมัน ที่ไฟมันลุกๆมันจะเป็นคันของยายแก้วมันยายแก้วกำลังปลูก
ไปยืน
แต่เราถามไปตังว่า
อืม
แต่โทรมาอีก
แล้วไม่เอา power bank หน้ารถ
มัน
อยู่หน้ารถเหรอ
คันที่
ไปยิงไปเอา power bank ให้หน่อย
หมูดันให้ของยายแก้ว
หน้ารถอ่ะ
เออกุญแจเดี๋ยวหน่อย
นะครับตอนนี้เป็น
อยู่ในรถอะไปเอาหน่อยอ่ะ
เหตุเพลิงไหม้นะครับ ป่าหญ้าช่วงบริเวณหลังบ้านเราครับ นี่กลุ่มควันและกลุ่ม เพลิง ลุกเป็นจำนวนมากนะครับ ตอนนี้มีเหตุไฟไหม้ป่าหญ้านะครับจำนวน2ที่นะในอำเภอพนัส ช่วงบริเวณบ้านเหล่านะครับพื้นที่ตำบลบ้านช้างกับ ใกล้เคียงวัดนามาตูมนะครับพื้นที่ตำบลนามาตูมนะครับ ช่วงนี้รอเครื่อง หาบหามของ ผู้ภัยสว่างเหตุนะครับเข้ามายังพื้นที่เพราะว่าที่หมายเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ย รถดับเพลิงไม่สามารถเข้าได้นะครับแต่ว่าในพื้นที่มีแหล่งน้ำนะครับ กำลังนำเครื่องหับหามมาสูบน้ำนะครับ ช่วงนี้เป็นกลุ่ม ไฟและกลุ่มควันนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ อาจทำให้กลุ่มควันเนี่ย ไปเข้าบ้านคนประชาชนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านช้างนะครับช่วงบริเวณซอยบ้านเหล่าบนนะครับ ซอยบ้านเหล่า ซึ่ง รับแจ้งตอนประมาณ4 โมงนะครับว่ามี ไฟไหม้ ช่วงบริเวณป่าหญ้านะครับตอนนี้กำลังลุกลาม เป็นวงกว้างนะครับเพราะว่าเป็นหญ้าแห้งนะครับ ซึ่ง ที่หมายก็รถดับเพลิงไม่สามารถเข้าได้นะครับเพราะว่าทางมันแคบนะครับ ต้องรออุปกรณ์หับหามนะครับหรือเครื่องสูบน้ำนะครับ ซึ่งตอนนี้ในพื้นที่พนัสนะครับมี เหตุไฟไหม้ป่าหญ้าจำนวน2ที่นะครับ ที่ที่หนึ่งก็ตรงเนี้ยครับบ้านเหล่าบนนะพื้นที่ตำบลบ้านช้างแล้วก็ที่ที่สองใกล้เคียงวัดนามาตูมนะครับ ตำบลนามาตูมนะครับ ซึ่งส่งผลให้กลุ่มควันนะครับ เข้าบ้าน เรือนประชาชน ทำให้ หายใจไม่สะดวกนะครับและมีกลิ่นเหม็นนะครับ ตอนนี้เรารอ อุปกรณ์หาบหามนะครับหรือเครื่องสูบน้ำนะครับเพื่อที่จะมา ระงับไฟนะครับเพื่อมิให้ ลุกลามไปครับตอนนี้กำลังลุกลามเป็นวงกว้างนะครับเพราะว่ามันเป็นป่าหญ้าแห้ง นะครับตอนนี้ ไฟกำลังลุกแรงนะครับเพราะว่าเรายังไม่มี รถดับเพลิงรถดับเพลิงมาแล้วนะครับของอบต.บ้านช้างแต่ไม่สามารถเข้า พื้นที่ได้นะครับเนื่องจากเป็นคันนานะครับ ดับเพลิงไม่สามารถเข้าได้นะครับ ช่วงนี้ติดเป็น พื้นที่หมู่3บ้านช้างนะครับติดกับหมู่7หมอนนางนะครับ ติดกับหมู่7หมอนนาง ตอนนี้กลุ่มควันนะครับดูสังเกตดูกลุ่มควันนะครับ เป็น จำนวนมากเลยนะครับ ซึ่งจะส่งผลให้เข้าบ้านเรือนประชาชน และทำให้ หายใจไม่สะดวกครับและมีกลิ่นเหม็นนะครับ ก็ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับว่าใครมา ลักลอบจุดเผานะครับ แต่มันต้องมีคนมาจุดครับถ้าไม่จุดก็ไม่ติด
ไง
โอ้ไม่ไหวเลยเว้ย
บอกแล้วไฟมันแรงไม่ไหวแล้ว
โอ้หน้าตาหัวร้อนหมดเลย
ไฟเยอะนะไหว เชื่อลองดิ
เนี่ยเอาเครื่องมาแล้วเดี๋ยวลงทิ้งตรงเนี้ยลากสายไปสายถึงสายอยู่แค่นี้
เอาเครื่องใครมา แล้วหมอนางว่าไง
เงียบ
อะไรให้เบอร์ไปให้เบอร์ใครไปอ่ะ
บอกให้ รู้ใครให้ไปรู้
ใครคนพูดวิดีโอเมื่อกี้ไม่รู้
คุณมั่ง
อ๋อว่าแล้วพูดนิดนึง
ใครพูดนะ ไม่รู้
ใช่ไหม เสียง ไม่ได้นะพูดวิทยุนะไม่ต้องเสียงดังหรอกนะค่อยๆพูดอ่ะ
หอบ
เชื่อผมฮะ ค่อยๆพูดอ่ะได้ยินหมดเลย
เออมันชัดไงชัดเจน
ตอนนี้เพลิงกำลัง ลุกแรงอย่างแรงนะครับเพราะว่าเรายังไม่มี น้ำที่จะสกัดนะครับ ช่วงนี้อยู่ระหว่างรอเครื่องหับหามนะครับ หรือเครื่องสูบน้ำนะครับเข้ามายังพื้นที่นะครับ ตอนนี้กลุ่มไฟนะครับกำลังลุกแรงและกลุ่มควันนะครับเป็นจำนวนมาก ที่เกิดเหตุอยู่ช่วงซอยบ้าน ฮัลโหลพี่ เข้ามาซอยบ้านเราพี่รู้จักบ้านเราไหม ซอย แต่ผม มันอยู่เส้นพนัสเลยจุดนั้นสักมาอยู่เส้นพนัสเกาะโพอ่ะ จะเป็นซอยข้างๆซอยข้างๆงานศพอ่ะข้างๆบ้านเฮยชัยศรีศูนย์อ่ะ ใช่ครับตรงมาเรื่อยๆเลยครับตรงมาเรื่อยๆจะเห็นรถกู้ภัยรถดับเพลิงจอดอยู่ข้างหน้าปากทางครับเราจะเห็นกลุ่มควันแล้ว รถเข้าไปไม่ถึงครับ ครับ ครับตอนนี้เราได้ประสานทาง เครื่อง หาบหามนะครับและเครื่องสูบน้ำนะครับของ เกาะโพอาสาเกาะโพนะฮะเพื่อที่จะขอกำลัง มาช่วยเหลือนะครับเพื่อที่จะระงับ เพลิงนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังลุกแรงเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นหญ้าแห้งนะครับและกำลังกระจายเป็นวงกว้างนะครับ
ไลฟ์สด
ในเพจ
เพจที่อยู่ไหน
เป็นเพื่อข่าวคนข่าวนะ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพจ คนข่าวพนัสนิคมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับภายใน อำเภอพนัสบ้านเรานะครับ จะไลฟ์ในสดในที่เกิดเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุอาชญากรรมเหตุไฟไหม้เหตุจมน้ำนะครับ เราจะไลฟ์สดทุกเหตุนะครับ เราเพิ่งสร้างมาใหม่นะครับเพจนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ไฟครับกำลังลุกแรงนะครับ เนี่ยครับกลุ่มควันนะครับกลุ่มควันหนาแน่นเลยนะครับ ตอนนี้เรายัง รอเครื่องหับหามนะครับ รอเครื่องสูบน้ำ เพราะว่ารถดับเพลิงเนี่ยไม่สามารถเข้ามาใน ที่เกิดเหตุได้เพราะว่ามันเป็นทางคันนานะครับเป็นทางของนานะครับ กลุ่มควันนี่มุ่งหน้าไปทาง กลุ่มควันมุ่งหน้าไปทางถนนเส้นพนัสเกาะโพนะครับ มุ่งหน้าไปทางฝั่งตำบลหมอนนางนะครับ ครับตอนนี้ เจ้าที่ ยังรอเจ้าที่ดับเพลิงนะครับของอบต.บ้านช้างนะครับยังรอ เครื่องหับหามนะครับ อิงแจ้งด้วยนะว่าบอกเขาแจ้งนี่ว่าของเกาะโพกำลังมาเครื่องหามหามอ่ะ เนี่ยบอกตำรวจแจ้งวิทยุเลยบอกพี่วินด้วยว่าเกาะโพกำลังมา
ไอ้เคสเนี่ยนะเหมือนที่เราไปดักไอ้น้ำตูไปติ๊ก
เครื่องหามหามอ่ะ บอกของพี่ฟิล์มเกาะโพกำลังมานะครับตอนนี้นะครับไฟได้ ลุกจะมาถึง คันนาแล้วนะครับ <coughs> เนี่ยซึ่งลุกแรงนะครับตอนนี้ เรายังไม่มีน้ำที่จะสกัดไว้นะครับ ว่าเรารอเครื่องหับหามและเครื่องสูบน้ำนะครับ ช่วงนี้เจ้าที่อบต.บ้านช้างนะครับเจ้าที่ดับเพลิงอบต.บ้านช้าง และหน่วยกู้ภัยสว่างเหตุนะครับ ถึงที่เกิดเหตุแล้วนะครับแต่ว่า เรายังไม่สามารถนำรถดับเพลิงเข้ามาได้นะครับ จึงประสานไปยัง พื้นที่ใกล้เคียงที่มีเครื่องหับหามนะครับหรือเครื่องสูบน้ำนะครับ เพื่อที่จะนำมาสกัด เพลิงนะครับ ตอนนี้กลุ่มควันเนี่ยครับ สังเกตกลุ่มควันนะครับ หนาเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งก็สร้างความเดือดร้อนนะครับให้ คนในหมู่บ้านนะครับ คือก็สร้างความเดือดร้อนนะครับให้คนในหมู่บ้านนะครับ ยังไม่หมดล่ะ
ถ่ายรูปตอนเครื่องหาไม่ได้ กำลังเข้ามา เดี๋ยวดูจะเป็นแฟน
นะครับตอนนี้ ดูนะครับสังเกต กลุ่มควันนะครับเนี่ยครับ ฝั่งซอยบ้านเรานะครับบ้านเราอ่ะ ฝั่งซอยบ้านเราเข้ามาทางร้านซอยตรงข้ามร้านลุงขาวกับเหล่าเนื้อนะครับ
แจอยู่นี่นะ
เนี่ยครับเข้ามาซอยตรงข้ามร้านลุงขาวกับเหล่าเนื้อนะครับซอยบ้านเหล่านะครับบ้านเหล่าหรือว่าเรียกบ้านเหล่านะครับพื้นที่ตำบลบ้านช้างติดต่อกับหมอนางนะครับ ซึ่งตอนนี้ เรารอ อุปกรณ์หาบหามนะครับ เนี่ยครับกลุ่มควันหนา นะครับก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ได้รับความเดือดร้อน ก็ไม่รู้นะครับว่าใคร มือดีมาจุดนะครับ ซึ่งตอนนี้ เครื่องหามหามยังไม่ถึงนะครับก็ ไฟจึงลุกเป็นวงกว้างนะครับเพราะ มันเป็นป่าหญ้านะครับ ป่าหญ้าแห้งนะครับ นะครับตอนนี้ เนี่ยครับ เดี๋ยว กลุ่มควันนะครับ กลุ่มควัน
ครับ428ไปด้วย ข้างวัดนามาตูผู้ป่วยหมดสติครับ428
ช่วงนี้นะครับเราเจ้าที่กู้ภัยสว่างเหตุนะครับของ จุด เนินหินนะครับหรือเฮียแปรนะครับจุดเนินหินได้นำ อุปกรณ์หาบหามนะครับเข้ามาสนับสนุนยันที่เกิดเหตุนะครับ วันนี้เจ้าที่กู้ภัยสว่างเหตุนะครับจุดเนินหินนะครับ นำเครื่องหาบหาม นะครับเข้ามาช่วยเหลือยังที่เกิดเหตุนะครับ นี่ครับกลุ่มควันนะครับกลุ่มควันเป็นจำนวนมากเลยนะครับ นู่นครับจะเห็นฝั่งนู้นนะครับแดงๆนะครับเห็นไหม ฝั่งนู้นแดงๆนะครับจะเป็นทาง ฝั่งของใกล้วัดใกล้เคียงวัดนามาตูมนะครับฝั่งนู้นก็ ลุก หนัก พอๆกันเลยนะครับทั้งควันทั้งไฟนะครับ ทั้งทางฝั่งนามาตูมนะครับแดงๆนู่นนะครับ ทางฝั่งของใกล้เคียงวัดนามาตูมนะครับฝั่งนู้น เราจะเห็นมาถึงเลยครับ
ไปกับแม่มาแม่ก็บอกไปเจอชาติ หาสวน อะไร ไปก็บอก ไปอ่ะ ท้ายเลย ฮะ ทำไมกำลังคลิปอ่ะไอ้ตอนมาเรื่องทุกวัน ผมไม่มีอะไรเลยครับลองตอนนี้น้ำผมยังไม่ได้เลย
ปีเนี่ยที่ปีเนี่ยที่มีเกี่ยวนั่นน่ะเราผมอยู่น้ำผมเกี่ยวออกหมดเลย
นะครับ ตอนนี้ไฟนะครับเริ่มลุกลาม เข้ามาใกล้เคียงคันบ่อแล้วนะครับ นี่ยังโชคดีนะครับที่ว่ายังลมไม่แรงนะครับ ถ้าลมแรงแล้วหวนเนี่ย อาจจะไฟอาจจะไปเร็วกว่านี้นะครับ ซอยบ้านเหล่านะครับซอยบ้านเหล่า เข้ามาซอยตรงข้าม ร้านลุงขาวกับเหล่าเนื้อนะครับเส้น พนัสนิคมเกาะโพนะครับ เป็นพื้นที่ตำบลบ้านช้างนะครับ ติดต่อกับ หมอนางนะครับเขตติดต่อ นี่ครับเรามอง จากฝั่งนี้ไปนะครับจะเห็นกลุ่มควันนะครับและกลุ่มไฟแดงๆนู่นนะครับ นั่นเป็นไฟไหม้ในพื้นที่ ใกล้เคียงวัดนามาตูมครับฝั่งนู้น เป็นใกล้เคียงวัดนามาตูมนะครับฝั่งนู้นนะครับ กลุ่มควันและกลุ่มไฟก็จำนวนมากนะครับ ย้อนกลับมาดูฝั่งพื้นที่ตำบลบ้านช้างนะครับ ก็ยัง คงรออุปกรณ์หับหามนะครับ เพราะว่ารถดับเพลิงไม่สามารถเข้ามาได้นะครับเรามีแหล่งน้ำเนี่ยครับ เรามีแหล่งน้ำใกล้ที่เกิดเหตุนะครับ เราจะดูดน้ำจากบ่อนะครับแล้วนำไปสกัดนะครับ ซึ่งตอนนี้เครื่องหับหาม ของทางสว่างเหตุจุดเนินหินนะครับของเฮียแปรนะครับ มาถึงยังหน้าปากทางแล้วนะครับตอนนี้อยู่ระหว่าง ผู้ขายสว่างเหตุกำลัง นำ เครื่องหับหามเข้ามายันพื้นที่นะครับ ซึ่งห่างจากหน้าปากทางประมาณ1 กิโลนะครับเข้ามายันที่เกิดเหตุนะครับ นี่ครับตอนนี้นะครับ เจ้าที่นะครับนำ อุปกรณ์หามนะครับ นู่นนะฝั่งนู้นแดงๆนู่นนะครับเป็นฝั่งของนามะตูมนะครับ แดงๆฝั่งนู้นนะครับ ช่วงนี้เจ้าที่ครับนำเครื่องหามมาถึงแล้วนะครับ วันนี้นะครับนำเครื่องหามนะครับ
เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วเขาเป็นสายเกลียวเห็นป่ะ มีสายแปลงเปล่า สายแปลงอยู่รถข้ามหัวว่าผมว่า ก็นี่ไงหัวแปลงอยู่นี่เหรอ หัวแปลงอยู่รถอ่ะไม่เอาหัวแปลงอ่ะอันนี้หัวแปลงอันนั้นหัวดูดเป็นเกลียว สายดูดเป็นเกลียว อันนั้นของญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่น
เอาแล้วใครเอาแล้วเมื่อกี้เห็นเกลียวอะไรมาวะเกี้ย
อันนั้นน่ะนี่มันถอดไปเลย
ไหนวะอ๋อ ถอดจากตรงนี้ไปนี่โอ้โห
นะครับไฟยัง คงแรงนะครับตอนนี้
ได้ค่ะตั้งแต่เรื่องแบบนี้ครับ เตรียมอะไรเลยอะไรของเราอย่าง
เอาไม่เครื่องเดียวไม่พอ
เดี๋ยวลอง
เอาเครื่องนึง เออเอามาสองเครื่อง
นี่เครื่อง
เครื่องไหน
ไอ้หัวใจมันมีหัวเดียวเดี๋ยวที่สุดไม่ได้
ตายไม่ตายแหละ
แม่ก็บอกเขาขอเบอร์ไปแล้ว
โทรไปแล้วถาม
เขาว่าไง
ว่าไหวไหมเขาบอกรอไปเครื่องนึง
ไม่
ใช่ตรงนี้ตรงนี้ก็ดี
ลงมาไม่ลอง
ของพี่พิมพ์ออกมาด้วยใช่ไหม อ๋อครับถึงไหนแล้วไม่รู้ ใครเอามาพี่ โอ้ เดี๋ยว ตอนนี้มีของเครื่องเล็กของเฮียแปรครับเพิ่งมาถึง
มันมีแล้ว
ครับครับ
มีค่าถังเปล่ามีนิดเดียว นี่มีบอกมันมีได้ซื้อจะให้สั่งซื้อไปเลยแล้วเดี๋ยวเอา
ไม่งั้นมาแต่รอก่อนแป๊บนึง หมดมาแล้ว ลองมาแล้ว มาอันนู้น นี่ละ มาละ เพราะตรงนี้เขาบอกมันเป็นคันนั่นเลย ใช่ไหม
เอาก่อนก็เนี่ย ขอน้ำมันมา ให้แห้งเลยไปล้างวัดวันนั้น